สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
สวัสดีค่ะ เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศีครับ ว่าราศีไหนจะโชคดีมีลาภ หรือราศีไหนจะมีเคราะห์อุบัติเหตุ จะได้เตรียมป้องกันและแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอเจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่ เอเพลย์ทีวี นะคะ
คนเกิดราศีเมษนะครับเอ่อปักนี้ ตัวเองก็โอเคนะดีนะพระอาทิตย์มันเข้าเป็นมหาอุดแล้ว แล้วก็มีจันทร์เข้ามาด้วยเป็นมหาจักรเนี่ย
แล้วมาคิดงานใหญ่ว่าจะสำเร็จหรือไงอาจารย์
อ่าไอ้ที่อะไรมันตกค้างอยู่แล้วมันมันคิดอะไรวะ เอ่อมันทำมานานแล้วมันรอนะ
อ่า
มันเริ่มเกิดผลแล้ว
อ๋อ
ที่คุณไม่ท้อถอยแล้วก็ไม่ทิ้งมันนะ
อืม
ตอนนี้ก็จะเริ่มได้ลาภผลจากตรงนี้แล้วนะ ก็ทำไปนะส่วนด้านความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดียังไง
เพราะคุณไปมุ่งงานเยอะแล้วตอนนี้ดาวศุกร์ปัตตานีมันเสียด้วยเป็นปรานะ
อืม ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน
ไม่ใช่มันอาจจะห่างเหินหมางเมินไปหน่อยนะ
อืม
ดังนั้นระวังปากอย่างเดียว คือหมายความว่าอย่าพูดให้เกิดความ
อย่า
แสลงใจ
อย่าให้มีโทสะต่อกัน
ไม่ใช่คือไปคืออย่าไปพูดอะไรที่มันไม่ไม่น่าฟังอ่ะ
อืม
คือคำพูดนี่สำคัญมากนะ
มันจะบั่นทอนชีวิตคู่
ถูกต้องอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราไม่พูดเห็นแล้วมันไม่ดีก็ไม่ต้องพูดอ่ะเก็บเก็บไว้
อืม
แล้วดีก็ชมชมหน่อย
ก็คือถ้าต่อปากต่อคำนี่มีปัญหาแน่นอน
คือถ้าอะไรชมไว้ก่อนนะเออดีนะเอออย่างนี้ดีนะว่า อย่าไปว่าผู้คนเราไม่ชอบว่านะผู้หญิงเนี่ย
อืม
ยิ่งไปตีติงไม่ได้เลยเธอหมูนี่หน้าตาเธอไม่ไหวเลยนะอ่าโอ้ยพุงยิ่งอย่างพะโล้เนี่ยนะ
อืม
เท่านั้นแหละเดี๋ยวได้เรื่องเลย
<laughs> เออ
เออใช่ป่ะ
อืม
ดังนั้นอย่าชมไปชมไปนะ
อืม การงานเป็นไงอาจารย์
การงานของคนราศีเมษเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อยแต่ก็มีโอกาสก้าวหน้าใช่ไหมล่ะ
อ่าก็ก็ต้องปรับปรุงนิดหน่อยก็ต้องขยันหน่อยเขาที่ลูกน้องไม่ค่อยมีอ่ะ
อ่า
นะบริวารตอนนี้มันไม่ค่อยมี
อืม
ก็เลยต้องลงมาเหนื่อยด้วยนะงานอาจจะดีขึ้นแต่ว่าเหนื่อยหน่อย
อืม
นะครับ ส่วนญาติพี่น้องก็ก็ปกติไม่ค่อยไม่ค่อยเอนเท่าเท่าไหร่นะ
ต่างคนต่างอยู่
คือเราก็ยุ่งเขาก็ยุ่งอะนะ
อืม
ต่างคนต่างยุ่งก็ดีแล้วไม่มาทำให้เราเกิดสมาธิเสียนะ
อืม
ก็เป็นไปตามสภาวะนะของสังคมตอนนี้นะ
เงินทองมีใช้จ่ายสบายมือไหมช่วงนี้อาจารย์
อ๋อไม่ค่อยดีเงินทองมันจ่ายเยอะหน่อย
ติดขัดฝืดเคืองเลยเหรอ
เออมันมันมันมีเยอะไม่ใช่ไม่ใช่มันจ่ายเยอะ
อ๋อรายจ่ายเยอะ
บางบางทีจ่ายโดยที่เราไม่น่าจะจ่ายนะ
อืม
เห็นไหม บางทีเราจ่ายแล้วเอ๊ะจะจ่ายทำไมวะเนี่ยเห็นไหม
อืม
คือบางทีมันมีอยู่แล้วไง เพราะว่าไอ้ราหูไปครองอยู่ตรงปัตตานีไอ้กระดุมพระนี่แหละ อังคารเข้ามาด้วยก็เลย จ่ายหรือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดมาก่อนนะ
อืม
ปัจจุบันทันด่วนอ่ะ
อืม
ฉะนั้นเวลาใครมาขายของหรือมาโชว์นะอย่าไปพบบอกไม่ว่าง
ออนลงออนไลน์นี่อย่าเข้าไปดู
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะใจอ่อน
มันจะมันเผลอมันจะใจอ่อน
บางทีก็มือลั่น
เออ มันมันก็มันไม่เข้าใจนะบางทีว่าเอ๊ะซื้อทำไม
<laughs> เออพอสั่งไปแล้วไม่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 โอนตังค์นี่มันประจานเลยนะ
ประจานด้วยเหรอโอ้บ้าแล้วค้าขายมีประจานด้วยเนี่ย
เออ เอาแน่นอนสิเขาจะมาหากินเขาพูดปากเปียกปากแฉะไปเอฟของเขาแล้วไม่จ่ายตังค์เขาได้ไง
เหรอ ก็มันก็เอามาตากแดดบางทีอย่าให้มันแฉะที่ปากอ่ะว่าเอ
<laughs>
อ เออ
เห็นโพสต์ด่ากันสนั่นเมืองเออ
เหรอ โอ้วัฒนธรรมจริยธรรมไม่มีแล้ว
เหรอ
สังคมทุกวันนี้ไม่ไหวแล้วเออ
อ้าวก็คุณไม่มีตังค์คุณก็อย่าจิ้มไง
เอาก็คุณอย่ามาหลอกสิเอา
เขาไม่หลอกเขาขายจริง
ขายจริงเลยผมยังไม่เห็นของเลยอ่ะเออ
<laughs> แต่อย่างเงี้ยอย่าเข้าเลยดีกว่าเอออยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว
เออ ทำไม
<laughs> ดำได้อยู่หลังเขาอะดีแล้ว
<laughs> ดีหลังเขาดีอย่ามายุ่งกับฉันนะเออ
เออแล้วสุขภาพของชาวราศีเมษเป็นไงบ้างช่วงนี้
ไม่มีปัญหาสบายมากนะ
มีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวไปไหนบ้างแม่อาจารย์
ก็ไม่มีมีคนมาชวนก็อย่าไปนะอุบัติเหตุเกิดง่าย
เออ
นะ
ถึงตายไหม
ค้างเหลืองค้างเหลือง เอาแค่ค้างเหลืองเหลืองนะ
<laughs> เอาเหรอเออตายตายก็จบเรื่องไปนะ
มันไม่ตายเนี่ย
เอออย่างเงี้ยทรมานไง
มันนอนไปง่าไปง่า เออเสียเงินเสียทองก็เลยค่อยตายเห็นไหม
เออ ใช่
อย่าไม่ยังไม่ควรเดินทางไปไหนตอนนี้นะ
อืม
เพราะว่าดาวอังคารมันไปอยู่ที่ สหชะหมายถึงว่าเป็นยานพาหนะการเดินทาง
การเดินทาง อืม
อุบัติเหตุเกิดง่าย เกิดโดยคนอื่นอะไม่ใช่เรานะ
อืม
เราก็เราก็ขับดีนะแต่ว่ามันขับไม่ดี
อืม
มันอาจจะเมายามาก็ได้ใช่ไหม
ก็คืออย่าไปอย่าเสี่ยงเลยเพราะอุบัติเหตุจะมาจากการเดินทาง
อย่าเสี่ยง คือทุกทีมันไม่เกิดแต่ตรงนี้มันจะเกิดง่ายเพราะว่าดาวมันไม่ดี
เออ อืม
ดาวไปโคจรอยู่ตรงนั้นพอดีใช่ไหม
อืม
บางคนไม่เนี่ยเอ๊ะทุกทีผ่านผ่านก็ไม่เคยเป็นไร พอไอ้ดาวมันตรงนั้นไม่ไม่รถคว่ำตายรถชนตายตรงโค้งเนี่ยใช่ไหมเออ
เออ
ถึงบอกไงเรื่องดาวนี่มันแน่นอนจักรวาลนี่มันชัดเจน
อืม
มันเหมือนกับแผนที่อะนาฬิกามันเดินไปกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงนะ
แต่ตอนนี้ชั่วโมงเราก็หมดแล้วนะ
เอาหมดแล้วก็ไป
<laughs> สรุปส่งท้ายของชาวราศีเมษกันสักนิดนึงนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษอยู่ในช่วงของเน้นเรื่องของการงานการเงินค่อนข้างจะมีปัญหาเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากเพราะอาจารย์ให้ห้าเต็มสิบในเรื่องของการงาน
ครับ ครับ
ส่วนทางด้านการเงินแน่นอนติดขัดฝืดเคืองอะสิช่วงนี้เอาไปสามเต็มสิบนะจ๊ะทางด้านความรักก็เช่นเดียวกันมีปัญหาแน่นอนก็เอาไปสามเต็มสิบวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้สดๆแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอเราสองคนที่นี่
มี อ่า
A Play TV สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ